อืม
เดี๋ยว
สบายเลยสบายดี
ยกข้าขึ้นลง
เออว่าหัวไหล ไอ้ชื่อของเขาเรื่องหัวไหล หัวหัวให้มันมีสักสาบเรื่องหัวสาหัวซ้าย
ใส่ทุ่งมันมา น้
อืม
ไอ้กินได้ไอ้กินได้
ดาว ปุ่ม
ตุ๊ดลงตุ๊ดลงตุ๊ดกัน
เปิดเบิ่ง เปิดทางใดของมันเบิ่ง ในของเบาเนื้อหน่อยเถอะ
ทำไมกันแบบนี้
ว่าเรา
เมื่อ
อำได้มันคุณมือจับมือมือนี่
อืม
แกะกล่องเบิ่งมีอีหยังเนี่ย
เออไม่ต้อง ที่ติ๊กเลย งานนี้
ของโน่นใหญ่ก็เพิ่นน่ะ สามพันเจ็ดร้อย
สามพันคุณน่ะ มันง่าย
มันเมื่อไรจะมู
ไม่น้องขอคนนี้นะ
โอ้ยมันเกิดโก้ย ร้อง
ให้เม็ดเขา
ค่อยแหละ อาจจะลุย
โดนใหญ่เป็น
ไป ไปเบิ่งไปเบิ่งนี่ขนม
มานี่เด็กน้อยนะ
ไปไปไปเบิ่งนมไหมเออเออไป ไป
นะเด็กน้อยน่ะ
ไป
มานี่
นมนมนี่อ่านมไหม เอานมไหม
นี่
ไม่ฟัง
ขอจบนะ
ลาก
หมดหมด
จะเป็นเมื่อเอาเองจะว่าอยู่
นั่นแหละ
โอ้ยแตก
นี่
มีแต่ขนม
เงา
บ้า
อันนี้ได้โอ้กล้องอันนี้
ให้อันนี้เห็นหรอวะ
กล้องอันนี้มัน
อันนี้เอ้ยมันแบบเป็นโนมันฝุ่น
นี่ นี่นี่ นี่ เฮ้ย
นี่มีคำเด็ดๆเอาดูมีอันแดงๆด้วย
ทำได้
ทำไม
โน่โน่เดี๋ยวจะลักกันนะดีจะลักกันนะ
กันพูดเลยเด้
โน่เดี๋ยวอันนี้จะเอา
อันนี้เอาของเอโน่นี่ เออเอาเอาเอายกเอาก้อนเอโน่
เรื่องของผ่านเอ็น ว้า
เออเอาดมแดดงามนะ
เนี่ย
อันนี้มีอ่ะ นี่เออบ่แม่ เออนี่มีคือกัน
นี่
ผมก็
ว้า มันยังอันนี้
คำดิ
แกเบิ้งแกเบิ้ง
เอาดุมที่บอกออกคือเขาว่ามันเป็นอย่างนั้นนะสามคนพอ
ให้เราช่อง
เอ้ยของดี
ไม่อย่างอะไม่อย่างนะ
พระ
หอยคอ
อ่ามีสเน่ห์เลย พระเจ้า
พระเจ้าสิงคำ
ไปยับมาทางนี้เลยเดี๋ยวหุ่มหุ่น
คุ้มครองพระคุ้มครอง
มันเขียว
บึงบึงมันมีอย่างอยู่ในนี้
ตื้นน่ะจากมันเลยไปไหนหนึ่ง
ไม่อย่างหัน ยาดิ
เนี่ย
คือจะเป็นยาบ่
ยางให้หุ่มกิน
คือจะเป็นยาแม่นแล้ว
หุ่มเก็บ
อะไร
ไม่อย่างนั้นเนาะ
อาขนม
ขนม
ขนมข้าวหนมคือจิต
ขนมเขา
ขนม
เออแกะแกะใส่อารมณ์แกะเออ
สองคนแก้วนี่มั้ง
ป้าเธอสองคนแกะมันก็ซ้ำคนคนเดียว แกะแกะแกะอย่างนี้งูเนี่ยดูนี่เป็นอย่างเดียวทำเต้
อย่างนั้น
คำ
ไม่อย่างนั้นขนม
ขนม
หาย
ขนม
ไม่อย่างเบิ่ง อืม
อ๋อ
อันจะนั่นก็เอาให้
เปลงมานี่มึง
โอ้ของเบิ่งอย่างเราของ
เออเบิ่งดู
ดาวได้หยัง
น้องดาวได้ยังแหน่เบิ่งทุกคนไม่อย่างหันลำโพง
มีเหรอจะหอนฮันนี่ถูก
อันนี้แม่นขนม
ไม่ได้ขนม
ว้าว มีลายเนาะ
กาแฟ
มีกา
กาแฟ
กาแฟกับกาแฟ มีปองปลากับปลากระป๋อง อย่างเดียวโอ้ปองปลาบักอะไรบางคนน้องหุ้มดูมีอย่างเดียวอันนี้ยา ยา
กิน
ยาดียาบำรุงเนาะ
อันนี้มันหยัง
ขนมอันนี้มันยังเนี่ยสกอตสกอตกินอันนั้นเพื่อสุขภาพคือกันนั่น โอ้ปลากระป๋องก็มี
กินแล้วนั่งเบี้ย
อืม กินเพื่อสุขภาพนะสกอตกิน
เอากิน
ให้มันดี
นี่
เอ้าเบิ่งเครื่องนี้ได้ยัง
โอ้ดีได้ได้ปากกระป๋องแล้วกินกินนั่น
ขนม
เบิ้งคนเบิ้งลูกเจ้า ทำใจกันยอกกันเลย
นะโอ้
อ้าคอยได้บวงเจ้าได้เมียง เบิ่ง
เนี่ย
คุมเปิดจ้า
ยา นี่มันยา คอยได้บวงเด้
ว่าใส่บุเปลี่ยนเต้นโน่
บวกคำหรอ
บวงค
พอไหมขอน้ำ
ำบ่เคยเห็นเด้ตั้งแต่เกิดมา อาก็เห็นมื้อนี้
อันนี้ขี้รักเนี่ย กาแฟ
มันไม่ยัง
ได้ได้ไปไม่พอแล้วจ้ะ
ไข่ก้อนเนาะ
ไม่ยังนะ อ๋อไม่แม่น
ในในอารมณ์อยากตรงไหนเนี่ย อารมณ์ต้องเสีย
อืม
ไม่เราเส้นอะไรเราต้องเห็นสิ่งที่
ต้นประกอบ
ตัวน่ะ
อ่าโอเคละ
คนก็ไปนั่งอยู่ห้องน้ำ ชิมกัน
ตัวของหูแกะตัวนั้น
โอ้โหนะปลาแรงแก้บ่นะไข่น่ะทีนี้
จะลองเบิ้ง
อร่อย
อร่อยมาก
ล
ลำเสมอ
ำอร่อยมาก
ฟินครับ
จะลองดู
มันยังอ่ะ
ไม้อบกรอบกรอบกรอบ มังไหมอ่ะชิมมังไหมครับ
อืม เมื่ออามุนลำมือ
นี่ลูกกีนี่ล่ำลำก็งีรงีรจังไงของเส้น
ลองเอามึง ลองกินมึงไหมอ่ะลำบ่ กินมั้ย
มันมากมันอย่างละเขาอื่นเนี่ย
ลำอ่ะหนู ลำ อืมลำแต่แต่
บ่แม่นมักเพชรมันมากเขาเอื้อนมักย่างว่าอยู่ยันเขาบุกหลายไหลแกงนมใหม่เขามักเอา
อืม
แซ่บไหมลองเบิ้ง
ชิมมือน่ะ โอ้น่ะเคยเห็นนะกันดู
ใจเด้อ
ใจเด้อ
เอ่อ เอฟ ซี เนาะที่ฝากเครื่อง
ที่ฝากเครื่อง
มาให้เนาะ
มาให้
ฝากขนมเนาะมาให้กะ
มีลายอย่าง
น้องหุ่มน้องดาวบ่าวเนื้อกะรู้สึกดีอกดีใจหลายเนาะ
ดีอกดีใจหลายที่ได้ของฝากจาก เอฟ ซี
ขอบใจหลายๆเด้อ
กะ บ่มีหยังเนาะก็ขออวยพรให้เนาะให้ เอฟ ซี อ่าที่ว่าฝากของมาก็ให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงอ่าร่ำรวยร่ำรวยเด้อเนาะแล้วก็ อ่า
ขอบคุณที่หลายๆเด้อที่
ที่ฝากของกิน
ของกิน
ขนม
ขนมมาให้น้องดาว
มาให้น้องดาวกับน้องหุ่ม
ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจหลาย ที่ได้ของฝาก เออ
ขออวยพร
ขออวยพรให้เอฟ
ให้
ซี
จงมีสุขภาพแข็งแรงและ
ประสบ
และประสบผลสำเร็จในเวียกงาน ขอบคุณมาก
ขอบคุณหลาย ๆเด้อ
ขอบคุณมากค่ะที่ส่ง
ของกิน
ของกินมาให้น้องดาวกับน้อง
น้องหุ่มกับน้องดาว
ดีใจหลายใจของฝากมา
พอ
น้องดาวจะลองกินแบรนด์
เคยกินบ่
เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ แต่บ่เคยเห็นตัวจริง เดี๋ยวน้องดาวจิมาลองให้ เอฟ ซี เบิ่ง
กินเบิ่งอืม
เอาเลยเด้อ
ยก อืม <laughs> ยกเลย ยกแล้วแม่ เอ้ากินอืม กินได้ <laughs> เป็นจังได มันเป็นจังไดอื้อรสชาติมันกินได้บ่
น้องดาวกินบ่ได้
อ้าวเออ
อะละเอ้ยมันจะได้